สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงประจำปี 2564 ค่ะ เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ดูแบบภาพกว้างๆเลยในปีนี้ว่าจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรนะ จริงๆแล้วสมัยได้ทำคลิปการดูดวงครึ่งปีแรกไว้ให้กับทุกๆลัคนาราศีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพอไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังเนาะก็เจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการดูดวงทั้งปีเลย เราก็มาทำให้ตามคำขอนั่นเองค่ะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอเกริ่นถึงช่วงปีที่ผ่านมานั่นก็คือปี 2563 ก่อนแล้วกันนะ ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรเจอปัญหารอบด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านความรัก ด้านการงานและด้านการเงินเลยนะคะ ความรักไม่ลงล็อกคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ เหมือนคุยกันคนละภาษาเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่นะ โอ้โห เรียกได้ว่าพูดกันไม่รู้เรื่องค่ะ คุยกันคนละภาษาเลยทีเดียวยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรยังมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับญาติพี่น้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องทางคุณหรือญาติพี่น้องทางแฟนก็ตามแต่นะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาหรืออาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวหลายๆ ครั้งหลายๆหนด้วยกันนะ รวมถึงพลาดโอกาสบางอย่างในชีวิตไปด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ จริงๆแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนนะ บางทีเนี่ยชอบที่จะลงทุนหรือว่าชอบไปลองอะไรกับเรื่องเดิมๆของเดิมๆค่ะทำให้คุณพลาดโอกาสบางอย่างดีๆ บางอย่างไปด้วยเหตุการณ์ด้วยสถานการณ์หรือด้วยวิกฤตอะไรที่ผ่านมานะคะ มันทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรสับสนมึนงงงงงวยค่ะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือบางคนเครียดหนักๆเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเงินก็รุมเร้าไม่พอรายจ่ายนะคะ การงานก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ไม่เป็นไปอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอาจจะเป็นแบบ สิ่งที่มาทำให้ชาวมังกรมีพลังมากขึ้นนะคะ และทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมาฮึดสู้ในปีนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าในปี 2564 นี้คุณจะเป็นอย่างไรนะคะโดยภาพรวมแล้วในปี 2564 นี้นะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะดีขึ้นเลยนะเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะขยับดีขึ้นมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะเพราะอะไรเพราะว่าคุณผ่านอุปสรรคปัญหาคุณผ่านบททดสอบคุณมีประสบการณ์หนักๆมาแล้วหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นในปีนี้โอ้โหมันเป็นวัคซีนอย่างดีให้กับคุณเลยนะมันเหมือนเป็นแบบโหยาชิ้นดีเลยที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวคุณค่ะชาวมังกรคุณบอกกับตัวเองเลยว่าไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาคุณผ่านได้หมดแน่นอนเพราะว่าหนักๆคุณก็เจอมาแล้วนะคะและในปี 2564 นี้เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแหละการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะนี่คือสิ่งที่น่ายินดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะสิ่งที่ชาวมังกรจะต้องทำเลยนั่นก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่างๆนานาใดๆเข้ามาคุณจะรับมือรูปแบบไหนก็ตามแต่ชาวมังกรอย่าลืมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะดาวทั้งสองดวงซึ่งเป็นดาวใหญ่ด้วยไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวเพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นไปตามการสอดคล้องของการโคจรของดวงดาวชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะเปลี่ยนตัวเองทำได้หลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตเปลี่ยนเวลาการเดินทางเปลี่ยนเวลาตื่นเปลี่ยนจากคนขี้เกียจมาเป็นคนขยันเปลี่ยนจากคนที่เคยตื่นสายมาเป็นตื่นเช้าเปลี่ยนจากคนที่เคยไม่ชอบล้างจานกลับกลายมาเป็นชอบล้างจานอะไรเล็กๆน้อยๆในปีนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นให้ได้เลยนะดาวใหญ่ๆมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะเรื่องเล็กๆเริ่มต้นจากที่การเปลี่ยนแปลงตัวเองและหลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินหรือเรื่องความรักใดๆต่างๆนานาคุณก็จะรับได้หมดค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้ได้เลยนะว่าปีนี้คุณต้องขยันคุณต้องมุ่งมั่นคุณต้องลุยทำเล่นๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะทำให้ชีวิตมันมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นต้องมีสติมากยิ่งขึ้นต้องเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะเขาเรียกว่าลดการเหวี่ยงลดการวีนอย่าใช้แต่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับทุกๆเรื่องเลยนะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรตั้งเป้าหมายกับตัวเองค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าถูกกดดันจากคนรอบข้างปีนี้คุณก็จะมีความพยายามมากยิ่งขึ้น และนำความกดดันเหล่านั้นมาเป็นแรงฮึดสู้โดยอัตโนมัติให้กับตัวคุณเลยค่ะเรามาเจาะกันไปทีละเรื่องเลยนะสำหรับเรื่องการงานก่อนเลยเป็นเรื่องแรกเลยนะปีที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมังกรกังวลเรื่องการงานมากค่ะโดยสถานการณ์โควิดนะคะเงินไม่พอจ่ายค่างวดบ้านเงินไม่พอจ่ายค่างวดรถเลยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกเครียดหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากนะคะในปีนี้คุณจะได้กำลังใจดีค่ะไม่ว่าจะเป็นกำลังใจมาจากทางครอบครัวคนรักหรือแฟนหรือว่าเพื่อนก็ตามแต่นะคะมันจะมาเป็นแรงผลักดันให้กับคุณให้คุณตั้งใจทำงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นคุณวางเป้าหมายอะไรไว้ในปีนี้มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามเป้าด้วยนะในปีนี้อย่างเช่นคุณวางเป้าไว้5อย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างน้อยๆเลยมันจะเป็นไปตามเป้า 2-3 อย่างด้วยกันแล้วนะคะใครที่มีอาชีพเกี่ยวกับงานขายงานเซลล์นะคะหรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตามแต่นะอยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรเป้าหมายคุณจะใหญ่กว่าเดิมค่ะในปี 2564 นี้ความมุ่งมั่นความพยายามคุณมาเต็มที่มากนะคะมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จค่ะแต่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องมาด้วยกันแต่ทุกทีเลยการที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมันจะต้องมีอะไรมาแลกบางอย่างค่ะอย่างเช่น คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่คุณจะต้องถูกยกย้ายไปทำงานอีกสาขาหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งทำให้อยู่ห่างจากครอบครัวพอคุณจะได้งานใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นโตแต่กลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องทำงานหนักกว่าเดิมจนไม่มีเวลาให้แฟนประมาณนี้ค่ะมันจะมีการแลกด้วยอะไรบางอย่างนะคะชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะเป็นเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเพราะฉะนั้นการที่ได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆจริงๆนะชาวมังกรมันพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยมันมาพร้อมกับความยากแค้นแสนเข็ญจริงๆนะคะ ในปีที่ผ่านมาชาวมังกรท่านใดที่ต้องประสบพบเจอกับโรคนะคะโรคร้ายแรงหรือว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายอกสบายใจต่างๆนานาในปีนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะขยับดีขึ้นคุณจะได้มีเกณฑ์ที่เจอหมอดีหมอเก่งคุณจะมีเกณฑ์แนะนำคนที่จะพาคุณไปรู้จักกับ โรงพยาบาลที่เขาดีๆหรือว่าศูนย์เฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีแนวโน้มดีขึ้นในเรื่องของการรักษาสุขภาพนั่นเองนะคะอันนี้เสริมให้นะในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรใครที่ตกงานก็จะมีเกณฑ์ได้งานในปี 2564 นี้ค่ะจะเหมือนว่ามีเพื่อนหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือให้การแนะนำในเรื่องของการงานมาให้นะคะแต่มันเหมือนกับว่าคาดหวัง อะไรมากไม่ค่อยได้อย่างไรก็ตามควรที่จะช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดอย่าหวังพึ่งคนอื่นมากจนเกินไปแต่ถ้าใครที่มีเพื่อนหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้แล้วมันดีอันนี้โอเคมากค่ะแต่สมัยเกรงว่าพอมีคนแนะนำมาให้แล้วพอคุณไม่เอาตามคำแนะนำของเขาเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือผิดใจกันปัญหาที่ตามมาคือเขาน้อยใจคุณปัญหาที่ตามมาคือเขาอาจจะนินทาได้ว่าเนี่ยอุตส่าห์แนะนำให้แล้วไม่เอาซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะระวังเรื่องนี้จะเป็นปัญหาตามมาทีหลังด้วยนี่ขอเตือนชาวลัคนาราศีมังกรไว้นะคะส่วนงานนะคะที่เกี่ยวกับการขายหรืองานอุตสาหกรรมหรืองานที่เกี่ยวกับการเดินทางอันนี้ถือว่าส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะจะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นงานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะหรือว่าโซเชียลต่างๆก็จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นค่ะคำว่าราบรื่นหรือมีชื่อเสียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใน365วันชาวลัคนาราศีมังกรจะไม่เจอกับปัญหาเลยไม่ใช่นะคะมันแต่คือแต่ละวันมันก็ย่อมมีปัญหาของมันอยู่เนาะแต่เราจะมองโดยภาพรวมว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่าขยับดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอย่างชัดเจนค่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างนะการเงินขยับดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนค่ะปีที่ผ่านมาเงินยังหมุนไม่ทันกันอยู่เลยใช่ไหมคะรายรับไม่พอกับรายจ่ายจนมีปัญหากับคนใกล้ตัวเลยก็ว่าได้คุณเหวี่ยงคุณเวียนใส่แบบโอ้โหเรียกได้ว่าเหวี่ยงวีนเต็มที่เลยกับคนใกล้ตัวนะพอมาปีนี้นะคะโอ้โหหายใจหายคอโล่งมากขึ้นค่ะแต่รายจ่ายยังถือว่าเยอะอยู่นะไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปแต่ชาวลัคนาราศีมังกรสามารถหมุนเงินได้สามารถเอาอยู่ค่ะมีการวางแผนการเงินที่ดีขึ้นนะคะใช้จ่ายได้คล่องมากขึ้นไม่พอเท่านั้นยังมีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายแล้วก็ทำให้คุณเหลือเก็บด้วยนะคะตรงนี้จะต้องบอกเลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ในปีนี้มีโอกาสติดขัดเรื่องการเงินหรือว่าเจอทางตันเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนี่เป็นโอกาสดีๆนี่เป็นจุดที่ดีมากเลยนะสำหรับคุณไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคู่รักคนรักคู่สามีคู่ภรรยาหรือว่าคุณจะสามารถหยิบยืมเพื่อนได้ประมาณนี้เลยนะชาวมังกรคุณไม่โดดเดี่ยวค่ะในปี 2564 นี้คุณจะสามารถหยิบยืมคนอื่นได้รวมถึงการกู้ธนาคารการกู้สินเชื่อต่างๆก็มีโอกาสผ่านฉลุยด้วยในปี 2564 นี้นะคะยินดีด้วยสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะต่อมาเรามาดูในด้านความรักกันบ้างนะคะในด้านความรักนั้นชาวมังกรและคู่รักของคุณนะคะจะมีความเอาอกเอาใจกันมากยิ่งขึ้นเอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้นใครที่เป็นแฟนกันคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วมีเกณฑ์ที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะแต่ใครที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่แบบอยู่ในสถานะที่ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะคะตรงนี้สมัยบอกเลยว่ามันมีความไม่ชัดเจนอยู่และมันก็เป็นเหมือนกับว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณพยายามที่จะ take action คุณพยายามที่จะเข้าหา คุณพยายามที่จะชวนเขาไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาแต่เขากลับเฉย เขากลับนิ่ง เขาไม่ค่อยโทรมาหาเรา เขาไม่ค่อยที่จะชวนเราคุยเหมือนแต่ก่อนเลย คุณจะรับรู้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ มันอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ไปสักพักหนึ่งนะ และคุณก็ควรที่จะพิจารณาให้ดีให้รอบคอบ ว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ ใช้สติใช้ความรู้สึกของตัวเองให้มากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาเพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยบางทีศึกษากันมาตั้งนานแล้วแต่จังหวะมันยังไม่คลิก มันก็ไม่ลงเอยกันสักทีนะ ส่วนคนโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคนโสดเนี่ยถือว่าได้ยินข่าวดีเลย ได้รับข่าวดีเลยค่ะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนดี มีเสน่ห์เขาเป็นคนพูดจาดี เขาเป็นคนนิสัยดี และที่สำคัญเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ซึ่งคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะส่วนมากนะ จะชอบคนที่มีความภูมิฐานค่ะ และคุณก็จะได้คนในสเปคด้วยนะยินดีด้วยจริงๆนะคะ ในปี 2564 นี้ถือว่าขยับดีขึ้นในหลายๆด้านเลยนะ โอเคค่ะ ก็ต้อง ขออวยพรอวยชัยนะ ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ